เอ ศุภชัย ตอบชัดๆ เคยชอบเด็กในสังกัดตัวเองบ้างไหม แน่นอนค่ะ ไม่มีใครรู้จักเขาคนนี้ อย่างเอ ศุภชัย ผู้จัดการชื่อดัง มือทอง อยู่เบื้องหลังซุปเปอร์สตาร์ไทยหลายคน และแต่ละคนในสังกัดพี่เอนั้นก็ได้ดิบได้ดีทุกคน ซึ่งล่าสุดพี่เอก็ได้มาเปิดใจเล่าเรื่องราวในชีวิตเส้นทางการเป็นผู้จัดการดารา เป็นนักปั้นมือทองในรายการแฉ แต่มีบางช่วงบางตอนที่พี่เอถึงกับตกใจ เมื่อมดดำคชาภา พิธีกรรายการแฉถามว่าเคยชอบเด็กในสังกัดตัวเองไหม พี่เอตอบว่าทุกคนเราก็ต้องชอบก่อน ต้องมีขอบเขตในการชอบ ไม่เคยชอบเด็กในตัวเองเลยค่ะ คือจริงๆนะ เรามีขอบเขต สมมุติว่าความรักนำทางเราจะได้รู้ว่าเรารักเขาเพราะอะไร